ก็ถือว่า
อันนี้ พิสูจน์แล้วนะพ่อนะ
พิสูจน์แล้วครับว่าข้าวดีดจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยมาเหลือเท่านี้ครั้งแรกเลยที่ที่หมักยาเทนเดอร์นะครับก็ยังไม่เคยใช้เลยแต่มันก็ดังได้ผล หายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ นะครับแต่ครั้งต่อไปก็คงจะเกลี้ยงนา
โอเคนี่ครับนี่คือ ผลงานที่ชัดเจนนะครับเราจะไม่มีการไป
โกหกหลอกลวง
ไปอ่าไปหกโกหกหลอกลวงคือไปถ่ายนาใครเลี่ยมๆมา
ใช่
แล้วก็มาเมคพูดเอานะครับ
อืม
อันนี้นาของพ่อสมพงษ์นะครับอยู่ที่สุพรรณบุรีอำเภอบางปะมา
ประมาณ
อ่าแปดสิบไร่นะพ่อเนาะ
แปดสิบไร่
หมักเทนเดอร์ก่อน
ใช่
อ่ามีปัญหาเรื่องข้าวดีด
ข้าวดีดครับ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ลดลงเจ็ดสิบนะพ่อนะ
ใช่ครับ
แล้วก็หว่านเลส
ลาวาเล็ด
อ่าแล้วก็ผุดอ่าพ่นกิ่งทอง
พ่นกลิ่นทองครับ
คนอื่น หนอนกอเล่นยับเยินแล้ว
ยับเยินแล้วของเราไม่มีเลย
ของของเราไม่เป็นไรนะพ่อนะ
ไม่เป็นไรครับ
เขียวใบตั้งนะพ่อนะ
เกี่ยวใบตั้งนี่ผมไม่ได้ใช้เคมีเลยนะ
ไม่มีเคมีเลยนะพ่อนะ
ไม่มีเลยครับ
โอ้โห
กล้ารับประกันและยืนยันด้วยตัวเองนะครับ เอาเอาตำแหน่งประธานสหกรณ์การเกษตรบางปะมาเป็นหลักประกัน
โอ้โหตบมือให้พ่อเลยอย่างงี้ ตบมือให้พ่อครับ อันนี้ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพนะครับฝากลิงก์ใต้นี้นะครับช่อง ยูทูบ แมนใบหยก เฟซบุ๊ก ก็แมนใบหยกครับแล้ว ขอบคุณผู้เปิดโอกาสและสนับสนุนนะครับแมนยังเป็นทางทางการเลยครับคือพ่อสมพงษ์นะครับประธาน
สหกรณ์
สหกรณ์บางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับให้การสนับสนุนครับผลงานเป็นที่ประจักษ์และชัดเจนครับยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแก้ไขปัญหาต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร
ครับ ครับ
รวยอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้องชาวชาวนาไทยเรานะครับ
ครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยก่อนสองวันสามวัน ดูได้เลยแตกต่างกัน ไม่ชอบยูเรียไง ปุ๋ยทั่วไปผมไม่ชอบยูเรียหรอก พอใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวไอ้หนอนมา หนอนก็มาผีเสื้อมาช่วยแล้ว
ข้าว
มาช่วยดูแล
ข้าวอันนี้หวานที่หลังเขา
ที่หลังครับสองวันสองวันครับ
แสดงว่าของเรายี่ห้าเขายี่สิบเจ็ด
ใช่
โหแสดงว่ามันบางลงไปเยอะเพราะ
ฮะ
ลดลงไปเยอะมาก
นั่นนะดูก็แล้วกันเราเราดูด้วยด้วยตาของตัวเองอะมันไม่ไม่เห็นด้วยตาของตัวเองอะจากแน่นๆอย่างนี้เลยฮะ อย่างนั้นเลย ทั้งไร่ทั้งนาเลยสามสิบไร่เนี่ยมีข้าวดีดทางเนี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้มันอันนี้มันอยู่นี่ต้นนี่ต้นนู่นต้น
ผมเองที่มั่นใจเห็นของเพื่อนทำที่รุ่นที่แล้ว ว่าข้าวเขาดีทีนี้ก็ สั่งเพื่อนว่าเฮ้ย แล้วเย็นวันนั้นอ่ะ
มันแก้
แล้ว
ได้
เซลล์ก็วิ่งเข้ามาหาแมนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาผมถึงบ้านเลย
ถึงตัวเลยนะพ่อนะ
ถึงตัวเลย
ถึงเนื้อถึงตัวเลยนะ
ไม่ได้เห็นของเลยสักแม้แต่นิดเดียว ผมวางเงินไปแสนหนึ่งบอก แล้วก็ส่งของมาให้ด้วย นะครับก็เอามาใช้เนี่ย ทุกแปลงนะดีหมดดีหมดทุกแปลงข้าวดีก็ลดน้อยลงไป
กว่าเดิม
ดีกว่าเดิมเยอะ เนี่ยถ่ายดูนาข้างๆด้วยก็ได้ว่าเปรียบเทียบกันเลยหนูถ่ายดูนาข้างๆไปด้วยเปรียบเทียบกันว่าที่ไม่ได้ใช้กับที่ใช้ มีข้าวดีดเหมือนกันแต่เราหมักด้วยเทนเดอร์ ข้าวดีดก็ลดน้อยลงไปไม่ใช่ว่ามันหมดแต่ถือว่าบางลงไปก็ถือว่าใช้ได้ นะใช้ได้นะเนี่ย
เอออันนี้
เนี่ยจากจากของเรามากกว่านี้นะ
หนาวนี่เหรอพ่อ
มากกว่านี้
ไป
พอกินปุ๋ยเข้าไปแล้วมันขึ้นเลย มองเห็น
โอ้ขึ้นให้เลย
โอ
เหลือ้งหมดเลยไม่มี
อืม
ไม่มีเขียว
อันนี้
ที่ยาครั้งเดียวนะเนี่ย
เออเริ่มไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมถอนไม่ขึ้น
อืม
ซ่อมไม่ไหว
เนี่ยนะ
ซ่อมไม่ไหว
เอาไม่ไหวเลยใช่ไหม
ดึงไม่ออก
เริ่มบอกซ่อมไม่ไหว ดึงไม่ขึ้น
ผมก็ต้องมาลุ่มมันดินมันเละกว่ามันก็ดึงง่ายหน่อย
เอออ่ะอันอันนี้
แต่กอใหญ่
ดอน นี่นาดอน
อันนี้อันนี้ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหม
นาดอนมันไม่ดี มันไม่กินปุ๋ย
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้กินไหมแม่
นี่มัน
ก็เนี่ยเนี่ย ถึงได้ใส่ให้เร็วหน่อยไง
ถึงได้ใส่ให้เร็วหน่อยไง
มันไม่ดี
โอ
ยี่
้
มันเป็นนาดอนที่สุดเลยในเวิร์กนี้ไม่มีใครดอนข้าว
ยี่สิบกว่าวันเนี่ยก็ให้ใส่อีกรอบหนึ่งไง ก็กะว่ารับท้องก็จะเอาอีกรอบหนึ่ง
ลากคืบหนึ่ง
คือ
ต้นคืบครึ่ง
อืม
อืม เออ
ยี่สิบสองยี่สิบห้าวันยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าวัน
เออเอาเอาเอาที่สบายใจเลยอย่างเงี้ย
นะ
อย่างนี้อย่างอย่างอย่างนี้สมบูรณ์สมบูรณ์นะ
ดำ
หืม
ต้นแบนนี้จัง
มันก็ต้องดูเจ้าของด้วยมันสมบูรณ์หรือเปล่า
นี่
<laughs>
ว่า
แปลงนี้แปลงนี้สามสิบไร่
นู่นน่ะยัน ยันกระสอบเขียวนู่นน่ะ
นู้นก็ซอยเขียวนู้นอ่ะมันยาวไปนู้นอ่ะเออ
นู่นนะนะ